สวัสดีครับ สวัสดีเช้าๆของวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปสั้นๆหน่อย นะฮะ เวลาน้อยเวลาจำกัด นี่ยักษ์บ้านวัดดอกดกนะครับ ยักษ์บ้านวัด แต่ก็จะสังเกตว่า เดี๋ยวผมอาจจะตั้งชื่อใหม่แล้วล่ะ เพราะว่ายักษ์บ้านวัดจริงๆไม่ใช่แบบนี้แต่ผมก็เอามาจากบ้านวัดนั่นแหละเนาะ ไม่ว่ากันนะเราไปใช้ชื่อเดิมซ้ำๆมันก็ อาจจะ มีการผิดพลาดหรือไปตรงกันกับบางครั้งที่ บ้านวัดตัวจริงที่เขาดอกพวงนะ ไปวันนี้ พามาดูไม้ ลูกยักษ์นะครับ ลูกยักษ์ดำออแบล็ก ที่ผมเพาะแต่ทีนี้ เขากลายในเรื่องราวของดอก ผมก็ว่าบางครั้งนะใบเขา ยาวๆแหลมๆเงาๆ ออกแนวบ้านนาสงสัยจะโดนเชื้อบ้านนามาครับ บ้านวัดนะ เดี๋ยวอันนี้ พวกไม้ยักษ์ดอกดกนะ พวกไม้ยักษ์ดอกดก ให้สังเกตดีๆนะครับที่บ้านที่สวนของพวกท่านก็อาจจะมี นะ ในส่วนพื้นที่ แบบนี้นะฮะ หนึ่งช่อเขาก็จะแน่นๆประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ชอบใจถูกใจนะ เรื่องพวกนี้ <laughs> เดี๋ยวมีเวลาดีๆค่อยมาเดินนะครับ เดินดูพัฒนาการ ไปด้วยกัน ดูไอ้ อันนี้ผมเลี้ยงนะฮะ ยังไม่ได้ขาย ราชินีเพชรพิสิทธิ์ขนาดเล็กๆนะครับนี่ขนาดเล็กๆ2 นาทีแล้ว นี่นะครับชุดนี้ ก็จะได้เปลี่ยนกระถางแล้วล่ะ เปลี่ยนกระถางแล้วไม่ไหวเพราะว่าเขาทะลุหมดแล้ว นี่นะครับนี่มันเนี่ยทะลุหมดเลย สังเกตว่า อ่ะดูเกสรครับเกสรแลบ ต้นนี้ล่ะเกสรแลบ ต้นนี้เด้ โผล่แลบ <laughs> ขนาดเล็กๆมาเกสรโผล่ปลายเกสรแลบ <laughs> ผมว่ามันโดนบ้านนานะฮะ แต่มันก็เป็นยักษ์นี่เห็นไหม เรื่องการกลายพันธุ์ของไม้เกิดความใหม่ๆก็สนุกนะครับ โผล่เกสรแลบเนี่ย เป็นทุกต้นนะครับเกือบทุกต้น นะ ก็ดีนะฮะ ทีนี้ดูจังหวะเขาตีดอกจะเป็นยังไง นี่ก็เฝ้าสวนแล้วล่ะ แต่รู้นะครับถ้าไม้ฟอร์มแบบนี้นี่ ไปได้แน่นะ อ่ะเดินมาทางนี้มาดูโชคไพศาลให้พี่ไพศาล เผื่อพี่ไพศาลคิดถึงต้นไม้นะ <laughs> นี่นะครับโชคไพศาล จะออกโทนนี้นะฮะ นี่ดอกดกนะครับดอกแดงดอกทองดอกดก มาดูดอกเพชรกุหลาบกันหน่อยนะฮะ แต่ผมก็จะขึ้นกระถางก็เลี้ยงให้โตๆไว้ดู ก็สวยงามนะครับบางครั้งก็ ความชอบแล้วแต่บุคคลที่จะชอบไม่ชอบไม่เหมือนกัน ชอบแบบนี้ก็จะ เลี้ยงไว้ดูนะฮะ ดูดอกเพชรบ้านนากันหน่อยดูความสดชื่น ผมยังไม่ทันได้เอาอาหารมาให้เขาเลยสำหรับ ปาดเพชรบ้านนานี่ก็ดอกดกนะ สำหรับเพชรบ้านนานะครับยังไม่ได้เติม ขี้ไก่แกลบ ซึ่งเป็นอาหารนะยังไม่ได้เติมให้เขา พุ่น อันนี้อยู่ในสแลนนะฮะ แต่พอฝนจะเริ่มมาผมก็อาจจะเริ่ม เปิดออก พอเขามีใบแบบนี้เขาก็ต้องได้รับ แสงแล้วฮะทีนี้ ก็ต้องค่อยเปิดออก ตอนปลูกใหม่ๆก็ต้องหน่อยต้องเป็นสแลนที่แบบ เหมือนรื้อได้นะชั่วคราว พอให้เขาไม่ได้ปะทะมากเห็นไหมฟื้นเวลาฟื้นก็สวยงาม คุณ ไม่ใช่บ้านนากลายเด้อครับนี่ เป๊ะอัตลักษณ์เป๊ะ มงกุฎราชินี ดูจังหวะดอกนะครับ เลี้ยงให้เป็นรากธรรมชาตินะฟอร์มธรรมชาติแบบนี้เลี้ยงง่ายดูแลง่าย ถ้าเป็นสไตล์รากตะขาบก็ต้องใช้ฝีมือนะฮะการเลี้ยงการเปลี่ยนดินแต่ละรอบ จะมายกตุ้มหรือยกไปธรรมดาไม่ได้ ใช้ฝีมือใช้ กระถางค้ำยันใช้โน่นนี่นั่นนะฮะ ก็สวยแล้วแต่คนชอบนะส่วนตัวผมก็ชอบ ทั้งสองแบบแต่ผมมีเวลาที่จะทำรากตะขาบได้ง่ายกว่า เพชรนนทันนะครับดู ก้านแดงและดูจังหวะการตีดอกดูตอนนี้ ได้มาแล้วเดี๋ยวมาเดินดู ลูกเพชรนนทันกันหน่อยนะครับว่าทำไมผมถึง ชอบ เอาไว้ มันเป็นยังไงนะฮะผม นี่ดูนะ ดูช่อ ดูนะครับ ก็ใช้ได้นะฮะใช้ได้เป็นไม้ยักษ์ แต่แบบนี้ลูก สีดอกไม่แดงเหมือนแม่ แต่โครงสร้างใหญ่เหมือนกันนะฮะ ดูไม้ยักษ์ที่สะสม ส่วนไอ้นี่โอ้โห ดูนะ <laughs> อันนี้ ไม่ได้บอกนะครับว่ามาจากไหน ดูพัฒนาการนะครับ พัฒนาการที่ทำ ทันบ้างไม่ทันบ้าง ดูสดๆไปเลย เพราะว่า มีงานประจำเนาะแต่ไม้นี่ชวนชม รอเราได้นะครับเขาไม่ได้เร่งรีบอะไร นอกจากเป็นคน ทำไม้ ขายบ้างแบ่งบ้างผมก็ยังซื้อนะครับก็ยังซื้อ ชุดนี้เป็นลูกของราชินีชุดแดงนะใบเป๊ะเลยนะ นี่นะครับ ดอกกำลังมา น่าจะใช้ได้อยู่นะ ไอ้พวกนั้น พอต้นไหนที่เขาฟอร์มดีๆเนี่ยก็ขึ้นขยับเปลี่ยนกระถางให้นะฮะ มาดูโซนนี้มีอะไรบ้างอ้าว แบบนี้ ต้องเช็คดีๆนะฮะ โซนไม้ลูกไม้ดอกดก บางต้นก็ดกเลยนะบางต้นก็ ธรรมดาแต่โดยส่วนมากก็ไม่ขี้เหร่นะ ขนาดแบบนี้ฟอร์มนี้เขาก็พยายามที่จะแทงออกมา แต่ดอกก็ ดูยังไม่เร้าใจเท่าไหร่นะครับ ค่อยๆคัดเอาเป็นลายต้นนะ ไอ้น้ำมูนั่นแหละเอาเนาะไอ้เงี้ยหลายอันอยู่ ตัวนี้เป็น8กลีบจักรพรรดิ แปลกอยู่พอผมจับขึ้นตอบาง ออกมาเป็นกลีบธรรมดา มีนะฮะการทำไม้ ทำแล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราคิด <laughs> มันมีจริงนะฮะ ท่านต้องลองทำดูก่อนนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้ <laughs> โนแมนดอกก็ดีว่าลองทำเยอะๆนะครับ ประสบการณ์ในการทำไม้มันจะ สอนเราเองนะ อันนี้ก็พาเดินดูนะครับเดินดูบรรยากาศคงไม่ได้ ขายไม้เราก็มา คัดไม้ แบ่งไปอาจจะเป็นตอนเย็นก็ได้นะครับถ้ามีเวลา ไปเดินดูบรรยากาศโซนด้านหลัง อย่างผมเดินมาเนี่ยมีไม้เพาะเมล็ดโผล่มา ดอกที่มัน ลายๆแปลกๆหน่อยเราก็คัดเอาไว้นะครับคัดเอาไว้ปลูก ข้อดีของพวกไม้สี แล้วไม่ใช่ไม้สีที่เสียบนะ ไม้สีไม่ว่าจะเป็นเพาะเมล็ดหรือกิ่งตอนของเขาเนี่ยมันจะทนทานนะครับ ทนผมยกตัวอย่างอันเนี้ย ไม้เก่าๆกุหลาบพันปีสัตว์ กิ่งตอนผมนี่แหละตัด ชำทรายเอง เขาก็โตมาแบบนี้เป็นไม้สายเก่า ก็เลี้ยงให้เขาใหญ่ๆบึ้มระเบิดออกไปแค่นั้นเองเลี้ยงให้โต ไม่ได้ทำการตลาดหรอกครับเพราะว่ามัน ความงามเขาจะสู้ไม้รุ่นใหม่ๆไม่ได้ แต่เลี้ยงเพราะใจรักมีความชอบอยากดูหลายๆแบบหลายๆแนว เท่านั้นเองนะ เอาสงสัยผมทำจัดชุดอันนี้ไว้นานแล้วมั้ง ชุดนี้480นะครับ3ต้น ต้นนี้จะมีแค่รอยตำหนินิดนึงไม่ได้เน่าหรอกครับเนี่ยให้ดู นี่จะคุณวังก้านกล้วยนะดอกใหญ่ หน้าวังราชินีกับ อันนั้นอะไรไม่รู้3ต้นนี้480นะครับ มีท่านใดสนใจ เดี๋ยวนะ อาราบิคัม ใหญ่ๆนะ หนึ่งเดี๋ยวอันนี้ต้องดูด้านนี้สิครับนี่ 1 2 3 3ต้น โอ้ยผมโอ้ <laughs> 3ต้น980นะฮะ <laughs> ต้นละ300กว่าบาท <laughs> ก็ลองดูนะฮะก็จะโตขนาดนี้ลองพิจารณาดู จะหมดแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีเวลามาทำ สักทีนะ หลายอย่างหลายแนวเพราะว่า ไหนจะไปปลูกไม้โซนนู้นแต่ว่าก็จะเอาไม้ที่ปลูกทางนู้นนั่นแหละ เอามาขึ้นชั้นที่นี่นะครับขยับไป เพราะต้องไปปลูกไม้ใหญ่ที่หน้าบ้านด้วยคิดดูนะฮะว่า ครอบครองไม้เยอะๆเนี่ยมันก็โหดเหมือนกันนะ การทำแต่ละครั้ง ดอกดกดอกสีหวานๆติ อ่ะจังหวะไม่ดกก็ไม่ดกจังหวะดกก็ดกนะครับอ่ะค่อยว่ากันไป ตามอัตลักษณ์ตามอัตภาพ ปุ่น บางคล้าด้วยป่ะ บางคล้าที่เหลือมั้ง ใหญ่ต้องขึ้นกระถาง15แล้วล่ะมันแน่นแน่น12แล้ว 1,800 นะครับ โชคพัชรีต้นนี้ก็เหมือนกัน 1,800 ถ้าสนใจนะ ส่วนตรงนี้ 2,000 2,300 เท่ากันกับต้นที่คุณป้าแพงซื้อไปโอ้ยแต่มันใหญ่กระถาง15ต้องขึ้น17แล้ว เอาเท่านั้นแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขออนุญาตจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ